สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับเมื่อเราเป็นสายฟรีในเกม FC Mobile เนี่ยแน่นอนครับว่าตัวนักเตะของเราอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ไม่ได้ดังใจเท่าที่ควรและ OVR ก็ไม่ค่อยจะสูงด้วยถ้าเราเล่น rank ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ rank สูงสักนิดนึงเนี่ยเราก็จะเจอแต่สายเติมที่มี OVR สูงนักเตะเทพๆเยอะนักเตะดีๆเยอะแล้วเป็นไงครับสายฟรีกับสายเติมคนที่เลือกซื้อนักเตะได้ตามใจชอบกับคนที่เลือกซื้อนักเตะได้แค่บางตัวเนี่ยตัวนักเตะคุณภาพนักเตะมันต่างกันนะครับการเบียดการอะไรเนี่ยก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วนะฮะแต่เราจะทำยังไงให้เล่นสูสีกับเขาหรือว่าสามารถเอาชนะเขาได้เลยข้อแรกเลยนะฮะพยายามครองบอลครับไปหน้าไม่ได้อย่าฝืนพลิกกลับคืนหลังก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเราฝืนเล่นเนี่ยเราอาจจะแพ้เขาได้นะครับเพราะว่าคุณภาพนักเตะมันต่างกันข้อที่สองครับพยายามต่อบอลครับอย่าครองบอลไว้กับตัวเองนานเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าแรงเบียดแรงปะทะเนี่ยสู้ไม่ได้นะครับพยายามต่อบอลหาตัวต่อบอลอ่านเกมล่วงหน้าหนึ่งจังหวะมองหน้าจอเนี่ยให้ทั่วหน้าจอนะครับผมนะแล้วเราจะรู้ว่าตัวไหนว่างแต่มันจะมีอยู่เคสหนึ่งนะครับก็คือเราเห็นตัวนี้ว่างละพอเราส่งไปปุ๊บพอพลิกศัตรูอาจจะตัดได้นะครับผมนะตรงนี้เราต้องรู้จังหวะตรงนี้ให้ดีนะครับเพราะว่าสายเติมเนี่ยเขามีนักเตะเทพเข้าบอลเร็วเข้าบอลแม่นอะไรแบบเนี้ยเราต้องรู้จังหวะตรงนี้ด้วยนะครับถ้าเราส่งไปแล้วเสียเราก็อย่าส่งส่งกลับหลังก่อนก็ได้สร้างจังหวะการเล่นใหม่นะครับข้อที่สามนะครับพยายามเลือกกองหน้าที่มีความเร็วเพราะว่าต่อให้กองหลังเป็นสายเติมแค่ไหนตัวดีๆแค่ไหนก็ช้ากว่ากองหน้าที่มีความเร็วอยู่แล้วนะครับแล้วเราจะใช้จังหวะตรงนี้นะครับในการสวนกลับก็จะมีโอกาสทำประตูได้ข้อที่สี่นะครับพยายามใช้ท่า skill นะครับในการฉีกกองหลังของศัตรูทุกคนพยายามใช้ skill อะไรก็ได้นะทุกคนนะที่จะทำให้กองหน้าของเราเนี่ยพุ่งฉีกหนีตัวประกบได้ดีอ่ะถ้าทำสี่ข้อนี้ได้ก็มีโอกาสที่จะชนะสายเติมได้นะครับเดี๋ยวนี้จะมาเล่นสาธิตให้ดูด้วยว่าเจอสายเติมควรเล่นยังไงนะครับผม Lucky Coin ซีซั่นสามเติมเสร็จแจกสามเด้งแจกทุกชั่วโมงมากกว่า หนึ่งแสน บาทเด้งที่หนึ่งนะครับเปิดตัวโปรใหม่เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับฟรีอีกหนึ่งแจกทุกชั่วโมงเด้งที่สองเติมเกมเสร็จมีสิทธิ์คว้ารางวัลมากมายเด้งที่สามสะสมเงินคืนไว้ลดครั้งถัดไปได้อีกสอบถามแอดมินหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ เฮีย OVR อย่างเยอะ มันได้เล่นมาหลายซีซั่นนะทุกคนนะตอนนี้ rank เจ็ดแสนเองลดไปเรื่อยลดไปเรื่อยมาผมจะเล่นให้ดูเจอคนที่ OVR สูงๆเราควรจะเล่นยังไงดูพี่เป็นตัวอย่างนะน้องๆเราก็ต่อบอลครองบอลไปทุกคนแต่อย่าครอบครองบอลไว้กับตัวนานนะครับเพราะว่าคุณภาพนักเตะของเราของเขามันต่างกันผมสายฟรีนะทุกคนนะ เคยเติมแค่ไม่กี่บาท เติมครั้งเดียวเอง โอ้โหไอ้เหี้ยนี่ต้องเล่นอย่างนี้ทุกคนเห็นไหมเวลาเจอสายเติมอ่ะ <laughs> เหี้ยโดนนำก่อนละ ยังไม่ได้ของบอลเฉยๆหรอก ไปไม่ได้ถอยกลับนะครับผมนะอย่าไปฝืน
Okay.
ชิงไปเด ตอกหนึ่งทีครับสอนทางมินดูดิ สวย ไปได้เอเซียนคืน เฮ้ย ได้อยู่ พยายามต่อบอลไปเรื่อยๆทุกคน แล้วก็หาช่องเข้าทำนะครับ ถ้าเราครองบอลอ่านเกมล่วงหน้า พยายามมองหน้าจอให้มันทั่วหน้าจอทุกคน มองให้ทั่วเลยนะ ไม่ว่าจะเล่นเกมรับหรือเกมรุก
Okay.
เราจะแบบมองเห็นแหละว่าตัวนี้ควรประกบตัวไหน สั่งตัวไหนเข้าอะไรเงี้ย กูโดนอีกแล้วมั้งนี่ อะไร อะไร ไปจ้า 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 อืม นิดเดียวนะ นิดเดียวนะ ไม่งั้นโดนผมอีก นี่ ให้ผ่านได้แค่ครั้งเดียวเลยเพื่อน ตอนที่ยังไม่ได้ตั้งตัวแรกๆ พยายามเล่นให้เร็ว ต่อบอลให้เร็ว เห็นไหม ของช้านิดเดียวแม่งเบียด เกือบแบบว่า เกือบแย่งบอลเราได้อะ เอาง่ายๆ คนมีตังค์ซื้อนักเตะกับคนที่จำใจต้องซื้อนักเตะมันต่างกันใช่ไหม เอาได้อยู่ ซอนฮึงมิน เข้าในดีรออะไรอ่ะ เป้ง ดูไว้น้องๆ นี่ เป็นไง โดนผม มันโดนผม มันโดนผมพลิกนำครับตอนนี้ แต่ตัวนักเตะชุดนี้ก็ผมก็เอาขึ้นล้าน ล้าน เกือบล้านสองมาแล้วนะ
Okay.
ผมก็ยังเล่นชุดเดิมนี่แหละ เพราะว่าไม่ค่อยอยากจะซื้อ มีตังค์นะ ไปอีกแล้ว ต่อเลสตอกหนึ่งทีเราไม่ต้องตามมาละ ไม่ต้องตามมาละ เห็นปะ กองหน้าแม่ง โอ้โหเหี้ย ได้ได้เหรอ เปล่า เอาไม่วิ่งไปปิดหรอ ไม่วิ่งไปปิด โดนปั่นไปดิ โดนปั่นไปดิน้อง หืม หืม โยฮันคราฟ รู้จักไหม นักเตะเทวดา แม่งอยากได้ตัวท็อปมากเลย แต่แม่งแพงเกิน ถ้าซื้อแม่งตังค์หมดเลยอะ เรียบร้อย สามหนึ่งครับ ไป ล็อกหนึ่งที หามชิกไปแล้วครับ หลุดมาทางกราบขวา ส่งเข้าใน ตอเลสได้อยู่ เอเซียง เบิ้ล เอา เหลือไปแล้วแบบเนี้ย ต่อให้กองหลังแม่งดีแค่ไหนแม่งก็ช้ากว่ากองหน้าทุกคน กองหน้ามันจะเร็ว พยายามใช้กองหน้าที่มีความเร็วอ่ะ ให้ผมแนะนำนะ แล้วก็พยายามโต้กลับให้เร็วครับทุกคน
Okay.
เวลาที่มันบุกหลังลอยๆขึ้นมา นั่นแหละ จังหวะนั้นแหละ เพราะว่าถ้าเราต่อบอลแบบชิดๆตัวมากๆอ่ะ อาจจะโดนแย่งได้ เนี่ย โต้อย่างเงี้ย โต้อย่างเงี้ยทุกคน โต้อย่างเงี้ย แล้วก็ตอกไปหนึ่งที เป๊ะ โอ้ยเชี่ยยังแข็งไอ้สัสเอ้ย แข็งเกินไปปะ ได้อยู่ แทง ครับ ลูกพ่อ พยายามอย่าเล่นให้เขาเหลี่ยมเขาอะทุกคน ถ้าเล่นเข้าเหลี่ยมเขานะ เขาแย่งง่ายมาก นักเตะเขาดี จึ๊บเรียบร้อยมาตาอุยแย่งได้ปึ๊บ ปึ๊บอื้อหือเฮ้ย แล้ว เอ ไอ แม่งดีจัดเลยนะ วิ่งดักดีมาก เมสซี่ โดนเตโอมาดิโดนเตโอ เราจะได้สวนจังหวะนี้ ตอก <coughs> ดูความแข็งดิ เฮีย ตอกไม่หลุดเลยอ่ะ ถ้า skill ก็สำคัญนะทุกคนเอาไว้ฉีกฉีกหนีตัวประกบ พยายามฝึกใช้ไว้ให้รู้จังหวะให้ได้อะ มันได้เอาให้น้องหน่อยเออ จังหวะนี้ผมจะสวน โยกหนึ่งทีแล้วไปแล้วจ้าซนฮึงมิน ซนฮึงมิน เข้าไหน เฮ้ยโดนแย่งเอาได้อยู่ ส้มหล่นลูกนี้ <laughs> ไอ้ยห้าหนึ่ง โอวีอาร์อย่างเวอร์ ก็มาดิลูกแรกแม่งมาอย่างเหนือเลยลูกที่เหลือมาจากไหนเนี่ย หมดเวลาแล้วด้วยได้ลูกไหม นี่เป็นไง คือเราต้องเน้นเล่นรับเล่นรับให้มันดีๆสวนกลับต่อบอลคลองบอล ส่งบอลเร็วได้ส่งนะครับผมถ้าเกิดว่าไม่มีจังหวะส่งก็อย่าส่งมันจะมีอยู่แบบว่าต้องให้ระวังอย่างหนึ่งนะสมมุติว่าเราอ่านอ่านเกมล่วงหน้าใช่ไหมเราเห็นตัวนี้โล่งละคือเราต้องคิดเร็วทำเร็วอะพอเราคิดว่าไอ้เหี้ยตัวนี้โล่งเราส่งไปปุ๊บมันจะโดนตัดนะครับเพราะว่านักเตะที่ เอ ไอ ดีๆแม่งเข้าบอลเร็วมากเข้าบอลดีมากนะครับผม ก็ต้องระวังจังหวะตรงนี้ไปด้วยหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยให้กับท่านผู้ชมที่กำลังหัดเล่นหรือว่าคนที่เป็นสายฟรีแล้วอยากจะเอาชนะสายเติมนะครับจริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับฝีมือด้วยนะฝีมือในส่วนใหญ่เลยตัวนักเตะก็สำคัญเหมือนกันเอาจริงๆไม่กล้าพูดว่าไม่สำคัญนะครับลองเอานักเตะหกสิบมาเจอกับนักเตะเทพดิก็สู้ไม่ได้ใช่ไหมต่อให้เก่งกว่าแค่ไหนก็สู้ไม่ได้นักเตะก็สำคัญนะครับแต่ว่า
Okay.
skill play ฝีมือสำคัญกว่านะฮะ โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ